สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายพรกับเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง เลิกงานฟ้าวปั่นจักรยานเข้าป่าพี่น้อง อันเลิกงานแล้วข้อยก็ได้ถุงนี่ละมานำ เอาจักรยานมาจอดหม้องเฮ็ดงานนำพี่น้อง ก็เลย อันเลิกงานแล้วก็ฟ้าวอันขี่จักรยานเข้าป่าพี่น้องมา มาพ้อเห็ดแล้วพี่น้อง มาเก็บกันเลย เบิ่งพี่น้อง เสียงอีกาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ความงามของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเก็บบ่ได้หลายดอก มื้อนี้ยายพรสิ อันยายพรไปซื้อปลามาพี่น้อง ข้อยไปซื้อปลามาข้อยสิมามาเก็บเห็ดเป็นนึ่งใส่ปลาสะอ่อนเห็ดพี่น้อง เฮาปาดนี่ดังครอบๆเลยแหละ เห็ดเพิ่นกำลังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งขาเพิ่นตันๆเลยเด้พี่น้อง อืม อันนี้จงเพิ่นไว้ซะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ ถุงข่อย <laughs> ถุงหมานเห็ดพี่น้อง ถุงหมานเห็ดยายพร พี่น้องเห็นบ่ล่ะบัด โงยเพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง โอ๊ยตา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 ย ตายพี่น้องตาย สิพี่น้องถ้าถ้าเฮาโงยขึ้นมาเนี่ย เพิ่นก็ ขาเพิ่นสิเปลี่ยนพี่น้องเห็นบ่ ถ้าเฮาตัดเลยมันก็ไปอีกอย่างนะคะเนาะแต่ว่าถ้าเฮาโงยขึ้นมานี่ก็ได้เห็นความสวยงาม เอาเห็นนำข่อยบ่ล่ะพี่น้อง เว้าอยู่ผู้เดียวตัดอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องให้เบิ่งแหน่ เบิ่งอันอันนี้หากเพิ่นยังสิเกิดอยู่เด้พี่น้อง นี่ถ้าเฮาโงยขึ้นมาถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นเกิดบ่ทันได้เบิดเสียดายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อืม ก่อหนึ่งพี่น้อง อันเห็ดเพิ่นฮดแตะเกิดยายพรสิขอตัดเอาก่อนเนาะค่ะเนาะ อัน ที่จริงแล้วเพิ่นก่อใหญ่กว่านี้พู้นเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นเกิดใหญ่เต็มที่เนาะค่ะเนาะ เฮาตัดเอาซะก่อนให้ ให้หยังก็ให้น้องเพิ่น ได้ใหญ่ขึ้นมาทีหลังอีกเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยเฮาจงไว้ซะก่อนพี่น้องว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ยายพรสิพามาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่น้อง ยายพรสิได้เต็มถุงแล้วได้หนึ่งบักใหญ่แล้วนะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อุ้ยเบิ่งพี่น้องสามกอนี่ กำลังเป็นตาฮักกำลังเป็นตาหนึ่งแซ่บเลยล่ะ เห็นบ่เห็นไหม เอามาลงมือ เก็บกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ยายพรว่าสิกลับบ้านเลยมาย่างเลาะเบิ่งพี่น้องก็เลยเห็นเบิ่งแหน่ กำลังน่ากำลังเป็นตาหนึ่งแซ่บกรุบๆเลยล่ะพี่น้องซ้ำ เอาเบิ่งแหน่ โอ้ยยายพรของโงยเอาสะดอกกอนี่พี่น้อง มันอยู่ไกลมือเลยค่ะ กำลังเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะยายพร ตัดขาเห็ดก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องก่อนนี่ใหญ่เติบแล้วเบิ่งแหน่ โอ้ยอันนี้เพิ่นยังน้อยๆอยู่พี่น้องฟังเพิ่นไว้อีกก่อน อันนี้เพิ่นยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะบ่เอาอันนี้ แม่งจอเพิ่นล่ะพี่น้อง
สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันนี้ก็คือยายพรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันเห็ดเพิ่นกำลังดอกเป็นตาฮักกำลังเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ ทำความสะอาดแล้วดอกงามงาม เดี๋ยวยายพรก็จะนำไปประกอบอาหาร ก่อนจะนำไปประกอบอาหารเฮาก็ลวก น้ำซะก่อนเนาะค่ะเนาะลวกน้ำร้อนซะก่อนจักประมาณ ห้าถึงแปดนาทีนี่แหละพี่น้องลวกให้มันนั่น ไอ้ไอ้ล้างน้ำถิ่มซะก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาจังค่อยนำไปนึ่งใส่ ผักอีตูเนาะค่ะเนาะใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้องเอ้ยนึ่งใส่ปลา อันผักอีตูก็ มีอยู่หยอดสองหยอดนั่นล่ะพี่น้อง คิดฮอดแต่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคิดฮอดบ้านเฮาผักอีตูหลายๆแหมพี่น้อง โอเคเนาะค่ะยายพรก็จะนำไปนึ่งใส่ปลาแล้วเด้อพี่น้องโอเคเด้อค่ะเด้อ เมนูมื้อนี้ก็คือหนึ่ง นึ่งปลาใส่เห็ดดำหวานเนาะค่ะเนาะ เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้องยายพรไปเก็บเห็ดมาได้ก็มาเฮ็ดเมนูตัวนี้ล่ะค่ะ อันเลิกงานแล้วฟ้าวเข้าป่า มานึ่งเห็ดกินแลงพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินนำกัน เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะ พี่น้องบักแอปเปิลข้างอัน สายแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ ผลไม้ฟรีพี่น้องเก็บกินได้ <laughs> ของฟรีเก็บกินได้บางยายพรสิจองเอา ต้นนี้แซ่บแซ่บได้พี่น้อง เมื่อพี่น้องมึงดูเอาไปปั้นนี่แซ่บปันยังพุ่นล่ะกินกับ อืม อืม เปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยวส้มแซ่บแซ่บ โอเคนะคะเนาะ